ขาจิ้นกรี๊ดเลยโบเมลดาลงคลิปอาเล็กธีรเดชในสตอรี่สมใจกองเชียร์แล้วจ้าเมื่อล่าสุดนางเอกหุ่นดีสาวโบเมลดาทำเซอร์ไพรส์ลงคลิปของตัวเองกับหนุ่มคู่จิ้นคนใหม่อาเล็กธีรเดชใน IG สตอรี่งานนี้เล่นเอาขาจิ้นส่งเสียงกรี๊ดดังลั่นแต่ช้าก่อนงานนี้คาดว่าอาจจะยังไม่ใช่ซีนเปิดตัว grand opening เป็นทางการอะไรหรอกแค่สาวโบชีไปร่วมพูดคุยเป็นแขกรับเชิญชิมอาหารที่หนุ่มอเล็กทำในรายการอาหารของอาเล็กในช่อง YouTube ของฝ่ายชายตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆเท่านั้นเองแต่ถึงจะยังไม่เปิดตัวหรือฟันธงสถานะแบบชัดๆจากทีเซอร์ที่เห็นก็ทำชาวจิ้นฟินสลบสัมผัสได้ถึงออร่ามุ้งมิงที่กระฉูดทะลุจอออกมาได้เต็มๆแล้วคาดว่าอาหารของอาเล็กจานนี้น่าจะหวานจนไม่ต้องเติมน้ำตาลให้เหนื่อยชัวร์ๆขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลจาก IG โบเมลดาและ IG อาเล็กธีรเดชด้วยค่ะ